เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่หกสิบสี่ ณ หอเซียนชิว พวกเจ้าเห็นหญิงสาวเทียนฉินคนนั้นหรือเปล่า นางไม่ใช่คนธรรมดาแน่ แน่นอนว่าเห็นสิ ก็เพราะว่าอยากเห็นนางแค่แวบเดียว พวกเราถึงได้เบียดเสียดจนแทบตัวแตก มารวมกันอยู่นอกหอเซียนชิวแบบนี้ รูปลักษณ์ของนางช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ใช่เลยไม่ใช่ว่าใครจะสามารถควบคุมนางได้หรอกนะ เจ้าคนพวกนี้ช่างไร้มารยาทจริงๆ ทำไมถึงวิจารณ์คนอื่นลับหลังแบบนี้กันนะ อย่าไปจริงจังนักเลย ความชื่นชมในความงามเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วนี่นา เจ้าก็พูดถูก หญิงสาวแห่งเทียนสินมีชื่อเสียงในด้านความงดงามอย่างมาก แม้แต่ทายาทแห่งสมาคม ว่านเป๋าซางหุย และองค์ชายสามแห่งราชวงศ์พันบู่ ก็ยังหลงไหลในตัวของนาง ให้ข้าได้ดูหน่อยว่าหญิงสาวแห่งเทียนชินผู้นี้มีหน้าตาเป็นเช่นไร สไตล์การแต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถควบคุมให้ดูดีได้หรอกนะ งานประลองดนตรีในวันนี้จะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ จะมีใครท้าประลองหรือเปล่า ข้าเอง ข้าขอประลองกับเจ้าซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีแห่งดินแดนเซียนในรุ่นเยาว์ เฝิงชิงหลิงแห่งว่านหวงหลิงซาน ข้าไม่อาจรับตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีอันดับหนึ่งได้ หากเจ้าสาวน้อยต้องการประลองเช่นนั้นก็เชิญเลยเถิด เป็นคนจากว่านหวงหลิงซานนี่เอง เหมือนได้ยินเสียงดนตรีจากสวรรค์นี่มันสุดยอดมากจริงๆ ข้าชอบมาก เอ๊ะ ดูแปลกๆอยู่นะ มีอะไรงั้นหรอ ไม่เพราะอย่างนั้นหรอ มันก็เพราะมากนะ แต่นี่มันดูเหมือนเป็นเพลงหมิงจวงอี้อีหรือเปล่านะ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง นี่คือเพลงหมิงจวงอี้อีนี่เอง ได้ยินมาว่านี่เป็นเพลงประจำสำนักเซียนอู่ชินจงเลยล่ะ เซียนอู่ชินจง ก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่า เหตุใดนางถึงเลือกเล่นเพลงในสถานการณ์เช่นนี้กัน ฮ่าช่างสดใสเหลือเกิน ราวกับได้ยินเสียงร้องของวิหกเพลิงในหุบเขาอันเงียบสงบ จุนเสี่ยวเหยาเป็นอะไรอีกแล้ว ซิงหวินเจ้าฟังไม่ออกอย่างนั้นหรือ เพลงที่นางกำลังเล่นอยู่นั้นน่ะ มันคือวิหกเพลิงตามหาคู่ หือ แล้วไงล่ะ มีหญิงงามหนึ่งคนเมื่อได้พบแล้วไม่อาจลืมวันใดไม่เห็นย่อมคิดถึงจนแทบบ้า วิหกเพลิงโผบินไปทั่ว สี่ทะเลเสาะหาคู่ แต่ไม่อาจพบหญิงงาม เพราะนางไม่ได้อยู่ทางกำแพงตะวันออก ให้เสียงพิณแทนคำพูดบรรเลงความในใจ วันใดจะได้พบเจ้าช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจข้า ข้าปรารถนาคู่ที่คู่ควร มือจับจูงไปด้วยกัน หากข้าไม่ได้บินเคียงข้างเจ้าจะทำให้ข้าพินาศได้ พ-พลาดแล้ว ใช่แล้วนี่คือเพลงที่ใช้ในการขอคู่นะราชวงศ์โบราณช่างกล้าหาญจริงๆ สมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีอันดับหนึ่งของคนรุ่นเยาว์แห่งแดนเซียน ข้าขอยอมแพ้ ถ้ายอมแพ้แล้วช่วยเอาพิณนี้ไปด้วยสิ ดูเหมือนว่าสาวน้อยเฟอร์คนนี้จะแพ้แล้วสินะ จริงอยู่เรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะแบบนี้เป็นเรื่องยากที่จะประสบความสำเร็จ ชิงอินต่อไปถึงตาพวกเราแล้ว ฮะ จะต้องขึ้นไปงั้นเหรอ ข้าต้องการท้าประลองไม่ทราบว่าสาวน้อยยังมีแรงเหลืออยู่หรือเปล่า ไม่มีปัญหาเชิญคุณชายเลยเจ้าค่ะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้พินมา นะนั่นมันคือพินอะไรนะ พิณโบราณสัตตาเสียงลมสะท้อนผ่านหุบเขารุ่นปรับปรุง เริ่มการแสดงได้ มาร่วมสนุกกันเถอะณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห พระเอกของเราเอากีตาร์ไฟฟ้ามาเลยหรือเปล่าเนี่ยครับ โดดเด่นกว่าทุกคนนะครับ ไม่ใช่พิณไม่ใช่อะไรนะ เป็นกีตาร์ไฟฟ้าเลย ยังไงไว้เดี๋ยวติดตามกันอีกทีสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ